เอ้ยจูนวันนี้อะเรียนหนักมากเลยนะถ้าพรุ่งนี้เรียนอย่างนี้อีกอะแย่แน่เลยเนาะอืม
สวัสดีค่ะ จูนค่ะ เด็กใต้โดยกำเนิด เด็กสุราษฎร์ค่ะ เป็นเด็กน่ารักตั้งแต่เกิดค่ะ เริ่มเข้าเรียนชั้นอนุบาลจนถึงประถมหกที่โรงเรียนธิดาแม่พระ จากนั้นก็เข้าเรียนชั้นมัธยมต้นที่โรงเรียนสุราษฎร์ธานี แล้วก็ย้ายมาเรียนที่กรุงเทพ ชั้นม.ปลาย ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพญาไท หลังจากนั้นก็เอนทรานซ์ติดเข้าเรียนที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ตอนนี้เหรอคะ ก็เป็นคุณหมอสวยๆ อยู่ที่โรงพยาบาลบ้านนาสารค่ะ
จูน จูน จูนทำอะไรอ่ะ
นี่ใครอะแหวน
ถามก็ดีแล้ว ดูคนซ้ายดิ หล่อเปล่า นิสัยดีเรียนเก่งที่สำคัญอะโสดด้วยนะ เป็นไงพี่ก๊อฟน่ารักเปล่า ที่สำคัญนะโสด confirm
น่ารักดีอ่ะ ชอบ มีเบอร์เปล่า
สวัสดีครับ ผมก็เด็กใต้เหมือนกันนี่ เด็กภูเก็ต อนุบาลยันป หก ก็จบที่อนุบาลภูเก็ต ม.ต้นถึงม.ปลาย ก็จบจากโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย หลังจากนั้นก็เอ็นติดวิศวะเกษตร ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทปตท.ครับ ยอมรับครับว่าเห็นรูปครั้งแรกก็ชอบเลย หลังจากนั้นเราสองคนก็คุยกันทางไฮไฟทันสมัยไหมล่ะครับ แล้วก็ถึงวันที่ได้โทรไปหาเขาเป็นครั้งแรก
น้องจูนเหรอครับ เออพี่พี่ก๊อฟที่ที่เราแชทกันบ่อยๆครับ <laughs> ฟังก็รู้ว่าเป็นคนน่ารัก สดใส
ไม่ผิดหวัง หน้าเธอคงสดใสเหมือนในรูป แล้วเราก็ได้คุยกันทุกวัน รู้สึกดีกันมากขึ้น แล้วเดทแรกก็มาถึง ต้องเป็นเดทที่หวานมากๆ
อย่ามองมาได้ไหมหยุดส่งยิ้มได้ไหมเก็บเอาไว้ไกลๆอย่างเดิม เธอจะรู้บ้างไหมแค่อะไรเล็กๆทำให้คิดยังไงกับเธอ
ร้านนี้ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะลุง ลุง เป็นไรอ่ะ ดูไม่มีความสุขเลย
เธอคอยสบตากับฉันอย่างนั้น ขอได้ไหมที่อย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย เขินฉันเขินจะเกินจะเก็บแล้วเธอ
อุ้ยโทษทีนะครับ ลุงทานไม่ค่อยเรียบร้อยเลยอะ
ขอได้ไหมที่อย่ามาใกล้ฉันเลย
โทษทีนะตอนนี้กินอะไรไม่ค่อยลงเลย
ขอได้ไหมที่อย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย
แล้วเมื่อทุกอย่างมันลงตัว ผมก็ตัดสินใจว่า วันนี้จะเป็นวันที่ขอจูนเป็นแฟนสักที
จะว่าอะไรไหม ถ้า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 เราสองคน จะจะจะเป็น เป็น
แต่ก็รู้ ว่าจูนคงลำบากใจที่จะยอมรับผม
เป็น เป็น เป็น
สงสัยจะแห้ว
เป็นแฟนกันนะ
โอ้เราพักที่นี่เหรอ สวยดีนะ ว่าแต่เราพักกันยังไงอะ
อ๋อเนี่ยก็จองไว้แล้วสองห้อง ห้องหนึ่งอ่ะผู้ชายก็มีพี่ก๊อฟกับหมู แล้วอีกห้องนึงอ่ะก็มีแหวนมีกิฟต์มีจูดแล้วก็มีอีฝนเนี่ย
อุ๊ยดีใจได้นอนกับจุนด้วย
ยอมไม่ได้
คบกันได้ไปเที่ยวกันบ่อยมาก ที่จำได้ไม่ลืม คือเราได้ไปเที่ยวอัมพวา และมันก็ทำให้จูนได้รู้ว่า พี่ก๊อฟขี้หึงโคตร
ฮัลโหล เด็กเหรอ ลุงกำลังยุ่งอยู่ เนี่ยทำงานเยอะมากเลย ดึกแล้วเนี่ย กลับบ้านได้แล้ว ใครวะ
เซอร์ไพรส์ Happy Birthday นะ
ขอบใจนะที่มาเซอร์ไพรส์พี่แต่พี่ยังงานยุ่งอยู่เลย คงทั้งคืนแหละ คงไม่ว่าอะไรนะ <laughs>
ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี แต่นานไป จูนก็ได้รู้ว่า พี่ก๊อฟเป็นคนไม่โรแมนติกเลยสักนิด และเหตุการณ์นั้นมันก็ทำให้จูนต้องกลับไปทบทวนทุกอย่างใหม่อีกครั้งค่ะ
วันนี้เด็กเป็นอะไรอ่ะ ทำไมเงียบทั้งวันเลย
คือเด็กมีอะไรจะบอก เด็กว่าที่ผ่านมาเราสองคน
จูน ที่ผ่านมา พี่อาจจะทำตัวไม่น่ารัก อาจจะดูไม่ใส่ใจ ทำให้จูนเสียใจ พี่ยอมรับผิดทุกอย่างนะ ความเชื่อมั่นที่มีให้พี่มันน้อยลงแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นสิ่งนี้ พอจะทำให้ความมั่นใจทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมได้ไหม จูน แต่งงานกันนะ
ไม่พูดอะไรก็เข้าใจ กันทุกคำ
สุดท้ายจูนก็ได้รู้ว่า แค่คำพูด บางครั้งก็ไม่สามารถนำมาตัดสินทุกอย่างได้ แต่การกระทำต่างหากคือสิ่งสำคัญ และสามารถบอกเราได้ ว่าเขารักเรามากแค่ไหน จริงไหมคะ
เข้าใจเมื่อได้รักเธอ